ขอให้ความตั้งใจที่ดีที่เธอได้มาร่วมกระทำการบูชาต่อครูบาอาจารย์ในวันนี้ สิ่ง ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กระทำต่อเธอมีมากเกินกว่าที่เธอจะรู้จะเห็น เธออาจจะไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์เมตตาทำอะไรให้กับเธอบ้าง สงเคราะห์อะไรเธอบ้าง ทำให้เธออยู่อย่างมีความสุขอย่างไรบ้าง อันนี้เราคงไม่สามารถที่จะไปอย่างเห็นได้นะ แต่ถ้าเธอใครสักคนสามารถที่จะรู้เห็นในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ในพระพุทธเจ้าเป็นประธานก็คงจะเกิดความชุ่มชื่นใจอิ่มใจในพระเมตตาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ขอบอกว่า ความเมตตาของพระในวันนี้ที่ประทานให้กับเธอทุกคน เราก็เชื่ออย่างหมดหัวใจว่าสิ่งใดที่ทรงประทานให้ก็ต้องเป็นตามนั้นเสมอ ขอให้เธอจงรักษาความดีเพื่อการตอบแทนต่อครูบาอาจารย์เหมือนกับเกลือที่มารักษาความเค็มตลอดไปเถอะนะ ขออานุภาพบุญกุศลที่เธอได้สะสมในบุญญาราศีที่มีมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ จงตามให้สิ่งที่เธอกำลังไขว่คว้าหาความดีเอาชนะความชั่วในใจของเธอจงทำได้สำเร็จเป็นผล จงเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท ไม่มีสิ่งใดลากใจของเธอเข้าไปสู่ความประมาทไม่ว่าอกุศลกรรมก็ดีหรือว่าเหล่ามารทั้งหลายที่มีพยามารเป็นต้นก็ดี ไม่สามารถที่จะดึงใจของเธอให้เกิดความโง่เขลาเบาปัญญา ยามใดที่มันมีโอกาสที่จะนำพาให้เธอโง่ ก็ขอให้บุญที่เธอได้ทำต่อพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานและความตั้งใจมาบูชาครูบาอาจารย์ จงเป็นเกราะคุ้มครองจิตใจของเธอทุกคนให้สามารถหลุดพ้นจากบ่วงมารได้ในขณะนั้นอย่างโรยเร็วทันทีทันใดเสมอ และขอให้ลาภผลใดๆที่เป็นที่คล่องตัวเป็นที่ทำให้เธอนั้นมีความสบายทั้งกายและใจ ขอให้สิ่งนั้นจงหลั่งไหลมาสู่เธอไม่ขาดสายจนกว่าเท้าของเธอจะก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบัน ทุกท่านทุกคนเทอญ